บ้านไม้งามจะต้องเจริญ ใช่ไหมพวกเรา เราไม่ต้องการคอร์รัปชันใน
โอ้แม่เจ้า โอ้โหเฮ้ยนี่มันยกมาทั้งหมู่บ้านเลยเหรอวะเนี่ย
ตำรวจชั่วออกไป ตำรวจชั่วออกไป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 เลยพวกเราไล่ออกไป ไล่ออกไปเลย นี่
นี่ หมู่ไปเลย ไปเลย หน้าที่ของหมู่ไปเจรจากับพวกชาวบ้านไป
เฮ้ ยจ่า
ทำไม
ผมคนเดียวเลยเหรอ แล้วถ้าเกิดชาวบ้านเขาบันดาลโทสะไล่กระทืบผมขึ้นมาใครรับผิดชอบ
หมู่จะกลัวอะไรมีผมเนี่ย ระวังหลังให้ไม่ต้องห่วง ไปเลยไปแล้วสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้น
ผมเป็นกำลังใจให้ไง
เหรอ
อ้าวก็ไปสิ
คนโกงออกไป คนชั่วออกไปโกงบ้านโกงเมืองออกไป
หนวกหูเว้ย ปล่อยให้ชาวบ้านประโวกเวกอยู่ได้ ทำไมไม่ไล่มันไปสักทีวะ
สารวัตรครับเห็นที่จะยากครับ ที่พวกชาวบ้านเขามาโวกเวกโวยวายเนี่ยเขาตะโกนไล่เนี่ยเขาไล่สารวัตรนะครับให้ออกจากพื้นที่
แถมยังบอกให้สารวัตร ปิดบ่อนปิดโรงงานแปรรูปไม้เถื่อน เลิกเก็บค่าคุ้มครองและให้ปล่อยตัวประกันด้วยครับ
พวกมันกล้าดียังไงมาสั่งข้า ไป พวกแกไปจัดการมัน ถ้าใครไล่ไม่ไปยิงทิ้งได้เลย รออะไรอยู่วะ หูแตกไง
สารวัตรครับพอทีเถอะครับ หรืออีกในหนึ่ง เชิดผาดำ
พวกเรารู้สึกแปลกๆมาตั้งนานแล้ว สารวัตรดนัยถึงแม้จะกินสินบาทค่าสินบนอยู่บ้างแต่ก็ไม่เคยล้ำเส้นขนาดนี้
พวกแกเป็นตำรวจ แกต้องฟังคำสั่งเจ้านาย
ครับ พวกผมเป็นตำรวจ มีหน้าที่รักษากฎหมาย เรามีหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนครับ
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า